ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่า ชีวิตที่จะดำรงอยู่ได้นะ ต้องมีความเป็นผู้รู้อยู่ด้วย ฉลาดสามารถ มีท่านผู้รู้ท่านบอกว่า ทานอาหารให้เป็นยา อย่าทานยาเป็นอาหาร คุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิต คุณหมอสุภจีศรีเกต ใช้ลักษณะดังกล่าวแล้ว ท่านจบ แพทย์แล้ว ก็ไปต่อแพทย์ทางเลือกที่ ประเทศเยอรมัน รู้หลัก ชีวิตว่า อาหารต้องเป็นอย่างไงดำเนินการอย่างไรอะไรจะเป็นสาระเป็นแก่นสาร ทานอาหารอย่างไรถึงเป็นยาได้ ไม่อยากให้คนพอแก่ชราลง ต้องทานยาทุกวัน มีโรคภัยติดตัว คุณหมอฉัตรชัย สร้าง ออร์แกนิก เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ทานอาหารยังไง มันมีครบทุกอย่างครบหมู่ ทานอาหารประเภทไหน ที่ทำให้ไม่เกี่ยวกับเรื่อง เบาหวานเกิดขึ้น ทานอาหารประเภทไหน ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล ทานอาหารประเภทไหน มีไขมัน มีคาร์โบไฮเดรต คุณหมอฉัตรชัยพยายาม จัดรายการอย่างนี้ทำอาหารอย่างนี้ ดูแล คนเจ็บคนป่วยลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือว่า ต้องเป็นผู้มีบุญ ทำทุกอย่างด้วยบุญ อยู่ในบุญเสมอ ในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถือศีลห้าถือศีลแปดอย่างนี้ตลอดชีวิต แล้วก็ยินดีในความเป็นผู้ให้เสมอเสมอเสมอ สำคัญที่สุดให้ชีวิตกับสัตว์ คุณหมอชัดชัยคุณหมอสุภจีศรีเกต ปล่อยวัว ปล่อยโคทุกเดือน ทำให้เห็นว่าชีวิตของสัตว์อื่นมีค่า และก็ ปรารถนาที่จะได้บุญอย่างนี้เสมอเสมอเสมอ โครงการอู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ต้องขออนุโมทนาคุณหมอชัดชัย ศรีบัณฑิต แพทย์หญิงสุภจีศรีเกต เจ้าของ ร้าน อาหารออร์แกนิกเกี่ยวกับเรื่องของดูแลสุขภาพ อีกแขนงหนึ่ง เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ สมหวังดังคิดนะ